หลังจากที่กาก้าขับรถวนมาวนไปหลายที่ก็ มาเจออเมซอนที่ตลาดพระรูปห้าลำลูกกาคลองสาม ก็ วิ่งรถมารถไปแต่ไม่มีน้ำไม่มีน้ำในรถ ก็เลยเจออเมซอนก็เลยแวะที่อเมซอน ตลาดพระรูปห้าลำลูกกาคลองสามไปดูกันว่าผมจะกินอะไรที่อเมซอนแต่ที่แน่ๆอเมซอนแห่งนี้ แววๆมาว่าเป็นร้านของรุ่นพี่หรือว่าพี่สาวที่น่ารัก ของกาก้านั่นเอง พี่สาวได้มาเปิดอ่าอเมซอนที่นี่ก็ได้ถือโอกาสขับรถผ่านมาที่ตลาดพระรูปห้าลำลูกกาคลองสามใครแวะมานะครับบอกว่ากาก้าแนะนำมา รับรองคนชงฝีมืออร่อยแน่นอนเดี๋ยวไปสั่งน้ำกันดีกว่า
Cafe Amazon สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอุ้ยเดี๋ยวเขาบอกต้อง สแกนก่อน โอเค แล้วก็ ตุ้ม ล้างมือนิดนึง ต้องเดินอย่างนี้ไหมเนี่ย
ลูกค้ารับเป็นเมนูอะไร
<laughs> วันนี้ หิวน้ำคอแห้งก็เลยว่าจะขอเป็น น้ำลิ้นจี่
ได้ค่ะ
ลิ้นจี่หวานหวานเย็นเย็น
เป็นน้ำลิ้นจี่ธรรมดานะคะ
ครับ
ไม่ใช่ลิ้นจี่ปั่นนะคะหวาน
ลิ้นจี่ธรรมดาครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้มีมีทั้งลิ้นจี่ธรรมดาลิ้นจี่ปั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีลิ้นจี่ปั่นด้วยนะคะ
อ๋อวันนี้กาก้าไม่ได้มากินแค่ลิ้นจี่ปั่นนะแต่ว่าวันนี้กินน้ำลิ้นจี่ธรรมดาก่อนแต่ที่แน่ๆที่อเมซอนแห่งนี้ไม่ได้มีแค่กาแฟ
ค่ะ
หรือน้ำต่างๆที่เรามาเลือกซื้อสรรหากันไม่ใช่ว่าผมหิวน้ำไม่จะต้องมาสั่งแต่น้ำอย่างเดียวยังมีขนมหลากหลายที่สำหรับท่านที่มานั่งทานกาแฟที่นี่อาจจะมีเด็กๆมาด้วยหรือผู้สูงอายุมาด้วยก็จะมีขนมเหล่านี้แล้วก็น้ำต่างๆที่รองรับให้กับลูกค้าที่มาที่นี่บางท่านอาจจะมาทานกาแฟอย่างเดียวหรือบางท่านอาจจะมานั่งกินขนมอย่างเดียวที่นี่ก็มีให้เลือกหลายอย่างแต่กาก้า ชอบน้ำลิ้นจี่วันนี้คอแห้งก็เลยขอเลือกเป็นน้ำลิ้นจี่ก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะเป็นน้ำลิ้นจี่นะคะ
เออ ครับผม
รายการเดียวนะคะ ลูกค้า
ครับ
รับขนมทานเพิ่มไหมคะ
เอ่อเดี๋ยวขอนั่งพักสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะมาเลือกขนมอีกทีว่าอันไหนที่
ได้
ถูกใจ เอ่อจะจะถามว่าพอดีถ้าเกิดเราไม่มีเงินสด
ใช้เป็นสแกน
แล้ว
คิว อาร์ code ก็ได้นะคะใช่ค่ะ
อ๋อฮะ
เป็นสแกนจ่ายค่ะ
อ๋อ
หรือว่าจะใช้เป็นบัตรเครดิตก็ได้ค่ะ
อ๋อไม่ไม่มีไม่มีบัตรเครดิตอ่ะผมมีแต่
ถ้ามีบัตร Blue Card ก็
Blue Card อ่ะ
ได้ค่ะ Blue Card มีคะแนนไหมคะ มีการใช้คะแนนได้ไหมคะคะแนน
อ๋อ Blue Card มีคะแนนด้วย
ได้ค่ะ
ไม่ไม่บัตรประชาชนรูดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะบัตรประชาชน
โอเคงั้นเดี๋ยวเป็นเอาเป็นเราวันนี้ก็ถ้าใครไม่ได้พก เงินสดมา ก็ยังมีสแกนได้บัตรรูดได้ที่ที่แน่ๆผมเพิ่งรู้ว่า Amazon สามารถ Blue Card รูดเก็บคะแนนได้ เนี่ย บางท่านอาจจะยังไม่รู้ผมก็เพิ่งรู้วันนี้
แล้วก็แลกคะแนนได้ด้วยนะคะหนึ่งร้อยคะแนนได้ยี่สิบบาทนะคะ
โอเคและ หนึ่งร้อยคะแนนยี่สิบบาท ผมมีกี่ร้อยคะแนนยังไม่รู้เลยเอาไว้ที่หลังก่อน
ถ้าใช้เป็น Blue Card ใช่ไหมคะ
อ่าวันนี้ขอเป็นสแกนเงินก่อน
ได้ค่ะลูกค้าเป็นสแกนจ่ายนะคะ
ครับผม
ค่ะ รอ คิว อาร์ code ขึ้นสักครู่นะคะ
ครับ หน้าจอครับสวยไหมครับ
เรียบร้อยนะคะลูกค้ามีบัตร Blue Card ไหมคะสะสมกัน
อ่า เสียดายอ่ะ
อ๋อใช้เป็นบอกเป็นเบอร์โทรก็ได้นะคะบอกเบอร์โทรแล้วกด
อ๋อ บอกเบอร์โทรใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
เราต้องกดตรงนี้ฮะ
ใช่ค่ะกดแป้นดำแล้วก็กด enter นะคะ
โอ้แป้นดำได้กันเถอะ
ใช่ค่ะลูกค้ากดเลย
โอเค
ลูกค้ารอ
มีครบ
ไปเสร็จนะคะรอรับคิวนะคะสักครู่นะคะลูกค้าค่ะ
โอเค อืมโอเคฮะ ที่นี่มีครบทุกอย่าง มาแต่ตัวกับโทรศัพท์กับตังค์นะครับตังค์ในโทรศัพท์พอ ขนมยังไม่รู้จะเลือกอะไรเลยเดี๋ยวขอนั่งสักนิดนึง โอเคเดี๋ยวช่วงเวลารอเดี๋ยวขอสอบถามลูกค้าที่อยู่ละแวกแถวนี้แล้วก็มานั่ง ทานกาแฟที่นี่เดี๋ยวต้องขออนุญาตเขาก่อน เอ่อ ขออนุญาตนะครับเอ่ออยากจะสอบถามนิดนึงคือ มาทานกาแฟที่ร้านตรงนี้บ่อยไหมครับ
ก็บ้านอยู่แถวนี้อะค่ะก็ส่วนใหญ่จะมาเช้าทานกาแฟบ่ายๆก็จะทานชาค่ะ
อ๋อฮะ อ๋อ ที่มาสั่งบ่อยๆที่ถูกใจเลยเนี่ยคุณพี่ชอบเป็นกาแฟหรือเป็นน้ำหวานอะไรไหม เป็นพิเศษที่มาที่นี่ฮะ
เอ่อ คือตอนช่วงเช้าอะค่ะก็จะติดกาแฟค่ะก็จะทานอเมริกาโน่เย็น
ครับ อ๋อ
ค่ะแต่พอตอนช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ทานกาแฟแล้วค่ะจะเปลี่ยนมาเป็นน้ำพวกน้ำหวานบ้าง
อ๋อก็ไม่ได้เจาะจงมาว่าจะไม่ต้องทานกาแฟอย่างเดียว
ค่ะก็ ไม่ไม่ไม่ได้เจาะจงค่ะบางทีนัดเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีทานชาหรือไม่ก็ทานแบบพวกสมูทตี้รวมกับขนมอะไรเงี้ยค่ะ
อืมผมเห็นมีขนมมีหลายอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ผมว่าจะไปแอบแอบด้อมๆมองๆอยู่
ค่ะอร่อยดีอร่อยดีค่ะอืมค่ะ
<laughs> ครับ ก็เนี่ย คุณพี่มาทานที่นี่บ่อยๆเขาบอกว่าเห็นว่าที่เนี่ยชงอร่อย
ค่ะ ใช่ค่ะก็รสชาติ ต้องบอกว่าได้มาตรฐานค่ะเข้มข้นได้มาตรฐานตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ทานก็ยังเป็นรสชาติเดิมอยู่
เออ ที่ เดี๋ยวก่อนที่กาก้าจะได้รับกาแฟเอ้ยไม่ใช่น้ำลิ้นจี่สิสั่งเลี้ยงลิ้นจี่ไปจะไปเอากาแฟเขาซะแล้วอยากจะรบกวนคุณพี่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ในการที่เกิดผม ไม่ได้ไม่ได้ใช่คุ้นทางแถวนี้นะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดเราอยากจะมาสั่งหรือเขาเรียกอะไรสั่งแก๊ปหรือไลน์แมนอะไรพวกเนี้ยอย่างสมมติช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด
ค่ะ ค่ะ
ที่หลายๆท่านอาจจะไม่อยากจะออกจากบ้านหรืออากาศร้อน
ค่ะ
วิธีการสั่งคุณพี่ปกติเนี่ย ได้สั่งแบบแก๊ปหรือไลน์แมนไหมฮะ
คือบางวันนะคะจะไม่ได้ออกจากบ้านก็จะใช้วิธีเอ่อสั่งผ่านทาง
อ๋อครับ
Delivery ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แมน Grab หรือว่าเอ่อ Shopee อะค่ะ Shopee Food ซึ่งบางทีเราก็เลือกราคาส่งที่มันถูกๆอะค่ะช่วงนี้มีโปรโมชั่นของเอ่อ Delivery นี้เราก็เลือกสั่งที่อาจจะเป็น
ครับ อ๋อ อ่าฮะ ครับ
Grab บ้าง
ครับ
นะคะ Shopee Food บ้างหรือว่า
ครับ
ไลน์ แมน บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับต้องต้องเข้าไปบอกเขายังไงฮะสาขาอะไรยังไงฮะ
คือ ค่ะก็เป็นในนี่เลยค่ะก็ search เอ่อ Cafe Amazon ค่ะสาขาตลาดพระรูปห้าก็จะเจอค่ะ
ครับ สาขาตลาดพระรูปห้าอ่ะฮะ
ค่ะก็จะเจอแล้วเราก็ไปดูว่าถ้าเราสั่งอันนี้เอ่อของ Delivery ยี่ห้อไหนค่าส่งถูกในช่วงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม
เราก็จะเลือกอันนั้นให้ให้ไปส่งที่บ้านค่ะ
ครับเมื่อกี้ผมมาทางลำลูกกา
ค่ะ
มาทางลำลูกการู้สึกจะเลี้ยวข้ามคลอง ขาขาไปลำลูกกาข้ามคลองสะพานมาปุ๊บจะซอยลำลูกกาเอ่อคลองสาม
คลองสาม
คลองสามซ้ายมือก็เลี้ยวเข้ามาเลยก็วิ่งตรงตามทางมาที่ตลาดพระรูปห้าอ่าอเมซอนก็จะอยู่ข้างๆตลาดเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะจริงๆตรงเนี้ยค่ะมันมาได้หลายเส้นทางมาก
อ่าฮะ
สะดวกที่สุดและง่ายที่สุดก็คือ search ใน Google Map ค่ะ
ครับ
นะคะว่าเป็น Cafe Amazon สาขาตลาดพระรูปห้า ก็สามารถมาถึงตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเส้นทางนี้มาได้เยอะมากค่ะ
ก็
มาจากทาง
อ๋อมัน ไปออกออกได้หลายทาง
ใช่ค่ะทางลำลูกกาคลองสามบางทีมาจากทางด้านหลังบางทีมาจากทางสายไหมอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้หลายทางเลย
ได้หลายทางค่ะ
อืม
คือใครสะดวกตรงไหนเนี่ย search จาก Google Map อะค่ะก็จะง่ายสุด
ครับสะดวกสะดวกสุดเลยก็ดูเส้นทางก่อนที่จะมา
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะเมื่อกี้ผมก็ดู Google Map มา <laughs> ก็อยากจะฝากท่านผู้ชม
<laughs> ค่ะ
ฝากท่านผู้ชมไว้นิดนึงครับว่า ฝากร้าน พี่สาวสุดน่ารักของกาก้าด้วยนะครับที่สำคัญนะครับกาก้าก็อยากจะขอขอบคุณคุณพี่มากๆเลยที่ให้ข้อมูลกับกาก้าในการที่จะเดินทางมาที่ร้านแห่งนี้แล้วก็เป็นลูกค้าประจำของที่นี่ก็
ค่ะ
ฝากร้านด้วยนะครับคุณพี่สุดที่รักของกาก้าเองครับ เก้าสิบเก้าลิ้นจี่เย็นตอนนี้อากาศเย็นๆ
มีเครื่องดื่มนะ
อันนี้คือสายคล้องแมสสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนของกาก้านะครับที่มาสั่งอเมซอนที่ร้านพระรูปห้าแห่งนี้ บอกได้เลยครับว่า มาดูมาจากรายการของกาก้าหรือกาก้าอะไรสักอย่างก็ได้บอกบอกทางคุณพี่รับออเดอร์ท่านก็จะได้รับสายคล้องแมสอันนี้ไปหนึ่งอันยี่สิบท่านแรกเท่านั้นนะครับ อ่ายี่สิบท่านแรกที่จะได้สายคล้องแมสอันนี้ไปวันนี้ผมขโมยไปก่อนหนึ่งอัน แล้วก็ อุ้ย แล้วก็สองอันเอาไปฝาก ที่ทำงาน ก็ สำหรับลูกค้าที่จะมา อเมซอนแห่งนี้อย่าลืมครับจากกาก้าแฟนคลับกาก้า สบายสบายรับง่ายๆสายคล้องแมสไปกันดีกว่าเดี๋ยวไปนั่งชิม ลิ้นจี่